นี่นะครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นร่มรื่นหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเหลืออีกนิดเดียวเองเขาบอก อีกนิดเดียว
ไม่ได้ทำใจมาว่าต้องขึ้นขนาดเนี้ยไม่ออก สวนสนเชียงใหม่ ข้อมูลมาดีอีกแล้ว ชื่ออะไรที่ปักหมุดมา
โอเคครับตอนนี้เราอยู่เรียกว่าสวนผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้สนสองใบ
สวนสนแม่แตงโอ้โหนี่
หรือเรียกสั้นๆว่า
สวนสนแม่แตง
ไงเดี๋ยวเราแวะไปถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นร่มรื่นหน่อยเนาะ แล้วก็ คนก็เยอะนิดนึง มี reference ด้วยอ๋อเดี๋ยวไปดูดิจะได้ถ่ายมัน reference ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ ก่อนเช็คอินเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันที่ข้าวซอยนิมมานนะครับเขาบอกว่าเป็นร้านดังของที่นี่ พอเข้ามาในตัวเมืองแล้วก็ไม่หนาวแล้วนะครับทุกคนอากาศปกติมากตอนนี้ อากาศเหมือนที่กรุงเทพเลย โอ้นนนป้ายสีแดงๆนุ่น นี่นะครับถึงแล้วข้าวซอยนิมมาน เมื่อกี้ผมขับผ่านนะคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู หน้าร้านอีกทีหนึ่ง รอเรียกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลูกค้ากี่ที่ครับ
สองครับ
ผมขอสักครู่
บัตรรถอ้าว หน้าริมๆก็ได้ อันนี้เดี๋ยวรับบัตรคิวแล้วก็เดี๋ยวรอเรียกอีกทีเด็กนะครับ เนี่ยจะมีเก้าอี้ให้นั่งหน้าร้านด้วยครับ ก็เดี๋ยวรอเรียกคิวแป๊บหนึ่งครับ ไปได้โต๊ะแล้วนะครับ อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับหนึ่งอย่างเนาะเป็นไส้อั่วมีน้ำมะพร้าวกับน้ำกระเจี๊ยบนะครับ ข้างหลังนี้เขาก็เปิดเป็นกระจกสามารถดูในครัวได้นะครับเป็นแบบโอเพนไปเลยเนาะ ถึงแล้ว ดัมโฮเทล อะไร หมดมีที่จอดให้เราพอดีเลยอ่ะ ดัมโฮเทลโรงแรมดัม
อ๋อได้โอเคค่ะ
ไปครับก็เดี๋ยวขนของขึ้นไปบนห้องพักกันนะครับ ชั้นหนึ่ง อาบน้ำเรียบร้อยไปไหนต่อครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดอะไรวะพระธาตุดอยสุเทพ
พระธาตุดอยสุเทพเนาะ
ไปถึงห้าโมงครึ่ง
ไม่ร้อนละ พรุ่งนี้เช้าจะมีธีมชุดแม่น้ำไหมครับ
ไม่มี
โอ้ ไม่โชว์เลยอุตส่าห์ฟิตเนสมา
อุ้ยออกไง
อุ้ยออกไงอ่ะเดี๋ยวขอขยับรถก่อนนะทุกคนออกได้ไหมเนี่ย
เนี่ยจอดเนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เอาจริงแค่เดินขึ้นมาจาก ลานจอดรถนี่ก็เหนื่อยแล้ว เราขึ้นมาเย็นแล้วเกือบหกโมงนะครับยังไม่ค่อยมีคน ไงบ้างครับ
เหนื่อยดิ
เข็ดเลยไหม
โหถ้ามาตอนวันเหนื่อยขนาดไหน
เหลืออีกนิดเดียวเองเขาบอก อีกนิดเดียว
ขึ้นไปนิดนึงก็เจอขึ้นไปนิดนึงก็เจอแล้วจริง
รอกันนี่พอไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ทำใจมาว่าต้องขึ้นขนาดเนี้ย โหเอาเอาสู้ก็สู้
มาเดี๋ยวจะเย็นซะก่อน
ต้องสู้ดิมาทำบุญอ่ะ
ไป ครึ่งทางแล้ว
จะไม่ออก
ลุย ขึ้นมาก็จะมาเจอตู้เก็บรองเท้านะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวกันนะครับ ไม่ถึงแล้วนะครับสวยมากเป็นสีทองเลยทุกคน อันนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ตรงจุดชมวิวแล้วนะครับทุกคนตรงของดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ นี่เราก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเดินตลาดกลางคืนที่เชียงใหม่กันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ดึกแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนคนเดินประตูท่าแพนะครับ คนเยอะมากเลยวันนี้
เท่าไหร่
ตัวนี้ร้อยแปดสิบครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะร้อยห้าสิบครับ รูปสัตว์จะทำยากกว่าครับ
อ๋อ
แต่ว่าน่ารักดีอ่ะ
อืม สวยดี เฮ้ย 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 มาดิเดินไปเต้นเลย
ดูข้างในไหม อันนี้เล็กจิ๋วเลยอ่ะ
งานไม้หมดเลยนะครับ
ทำไม่เหมือนกันไง
ไม่เหมือนกันสักหลังครับ งานไม่มีแบบ
อืม
พี่ชอบอันไหน
อืม
เอาอันนี้
นะครับ เป็นไงบ้าง
ไม่น่ารอด
เพราะอะไรถึงใส่ไม่ได้ครับ
เพราะกูอ้วนนะดิ
โอ้ยไม่ อุ้ยมันมันเกี๊ยวนี่จะชอบนี่ไง ยี่สิบเก้าบาท
ว้าว
เฮ้ย เอาไข่ให้หน่อยดิ
ไม่อยากกินไข่เหรอ
อืม
เอาไข่ไม้หนึ่งจ้า
ได้ของขลังมาแล้วโอ้ได้ของขลังมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่โกแมนโกแมน
น่ารัก โกเมน
อ๋อโกเมน
เรากินอันนี้
อุ้ยคนละอันเลย
คนละอันก็ได้
โอเคลูกเรียบร้อยครับ เบอร์สองกับเบอร์เบอร์สามกับเบอร์สิบเก้า
เบอร์สามใช่
ครับผมสิบเก้านี่อะไรเขาช่วยอ่านดีเนี่ย
<laughs> น้ำลำไย
จำมาได้ น้ำลำไยเนาะใหญ่ล้วนหนึ่ง
โอ้ นึกว่าจะจำได้อะ
จำบ่หมดแล้วเนี่ยประสาทไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
อ๋อ
เบอร์สามนี่จำได้อยู่นะมันจ้องเฉาก๊วยน้ำตาลอ้อย เบอร์ต้นจำได้อยู่ท้ายๆจำค่อยได้ละ นะไม่ไม่เกี่ยว ผมสามสิบบวกสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่ลูก
หกสิบห้าจ้า
ทอนเท่าไหร่ครับสามห้าฮะ
เท่าไหร่วะหกสิบห้า
สาม
คิดไม่ทันหรอก
ห้าสามห้า ครับผม
เออโบสถ์ไม้วัดพันเตา
น่ารักจัง
เฮ้ยตัวเล็ก
เป็นรูปแบบว่าเป็นโค้ดนี้ไปหมดเลย
อ๋อรูปเล็ก
น่ารักอ่ะ นั่งนี่นะ
ไหนเออนั่งนี่ก็ได้ เย็นหน่อย ตอนนี้เราลงมากินข้าวเช้าแล้วนะครับ จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ตักได้เลยไม่อั้น อันนี้ตั้งแต่เครื่องดื่มเมื่อวานแล้วนะครับ ก็หยิบได้ตลอดนะครับ ตอนเช้าเขาก็จะมีอาหารเป็นแบบ อ่าข้าวเปล่านะครับ น้ำพริกอะไรพวกนี้นะครับ มีสปาเกตตี้เนาะ แล้วก็มีแบบพวกไข่ดาวไส้กรอกนะครับ มีขนมปังนะครับ ข้าวเหนียวสังขยาก็มีข้าวต้มมัดก็มีนะครับ ใครไม่อิ่มก็เดินตักได้เรื่อยๆนะครับ อาหารเช้าเขากินตอน เจ็ดโมง สิบโมงนะครับ ก็สามารถลงมารับประทานได้ นั่งข้างล่างอากาศเย็นสบายนะครับ ไงบ้างอิ่มไหม
อิ่ม
แน่นๆเลย ตักมาสิบอย่าง
โอ้ยเกินนะ
โอ้ยจะไม่เชื่อเพอ เรามาเดินเล่นกันตรงดาดฟ้านะครับ ชั้นห้าเขาจะจัดเป็นสวนแบบมินิมอลนะครับ อันนี้ก็มานั่งดูบรรยากาศได้ เดี๋ยวทุกคนดู มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ตอนนี้ถึงประตูท่าแพนะครับ ตรงป้ายประตูท่าแพเนี่ยเราต้องต่อคิวถ่ายรูปด้วย แต่ถ้าใครจะถ่ายกับประตูนี่ก็ว่างเลยนะครับแต่ถ้าถ่ายกับป้ายนี่ต้องรอหน่อยเนาะ
ขับเร็วขนาดนี้ไปถ่าย
แต่ตอนนี้เรากำลังออกจากเชียงใหม่แล้วนะครับก่อนกลับเนี่ยมันจะมีวัดหนึ่งนะครับอยู่ที่ลำพูนเนาะเรียกว่าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราไปแวะที่นั่นกันอีกก่อนกลับกรุงเทพยาวๆเลยนะครับไป
หยิบน้ำไปด้วยนะคะ น้ำเอาไปถมพระธาตุนะเจ้า ชุดละสามสิบเจ้า
ไป ได้มาแล้วเออชุดนี้มันน้อยดีเนาะ <laughs> ที่หริภุญชัย ชุดน้อยจัง
แคบเชียว
แนะนำไหมที่นี่ต้องใส่ถุงเท้าเดินไหมเนี่ย ไม่งั้นร้อนนะ
เออ ใช่ถ้ามา
ถ้ามาช่วงกลางวันนะ
ถ้ามาวัดนี้ก็แนะนำใส่ถุงเท้ามาด้วย โอ้ร้อนมากเลย
เขามีพรมให้นะ เขามีเป็นหญ้าเทียมให้แต่ก็ยังร้อนอยู่
โอ้ร้อนอยู่ดี
ถ้าใส่ถุงเท้านี่สบายเลย เดินสบายมาก
ใช่ อันนี้เป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีละกานะ ถ้าใครที่เกิดปีละกาก็ถือว่าต้องมาไหว้เป็นสิริมงคล
ใช่เมื่อวานเราไป
อันนั้นพระธาตุดอยสุเทพเป็นปีเกิดปีมะแม่
อืม
ทริปนี้ครบสองคนเลย
ครบเลย
ตอนนี้ก็ยิงยาวกลับกรุงเทพ ทริปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่
ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก
ไงเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค บ๊ายบาย เหนือ แอล แอล เจ้าเจ้า
แอลเอลเจ้าเจ้าอย่างวะตอนนี้นะคะเราแวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม พี ที นะคะ ตรงออกจากวัดหริภุญชัยมาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็แวะเติมน้ำมันก่อนกลับกรุงเทพค่ะ เติมมาอีก แปดร้อย บาทนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เต็มถัง เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้นะคะ ต้องขับไปอีกประมาณเท่าไหร่เราต้องเติมอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปรวมว่ารอบนี้นะคะ เราเสียค่าน้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ กับทริปแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะคะ ทุกคนก็อันนี้เติมน้ำมันน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ อีก แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ